ท่านครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเจครับรดน้ำดำหัวให้ชาวไร่รดน้ำดำหัวเนื่องในโอกาสเป็นปีใหม่ไทยนะครับ
ค่ะ ปีใหม่ไทยค่ะ
อ่า โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวจัดเก้าอี้แป๊บหนึ่งครับ
นะคะเป็นสิริมงคลนะคะช่วงวันปีใหม่ไทยของเรานะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเจ้าของโรงงานนะคะท่านก็เป็นกรรมการนะคะผู้จัดการนะเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ <laughs> อ๋อนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มอยากขอพรจากเจ๊นะคะโอเคนะคะได้นะคะ
ขัน
อ่าแล้วก็พี่น้องหัวหน้ากลุ่มท่านอาวุโสนะคะท่านอาวุโสนะคะพี่น้องหัวหน้ากลุ่มที่เป็นท่านอาวุโสก็อ่านั่งกับอ่าทางเจ๊ด้วยนะคะอ่ะที่เหลือเดี๋ยวนะคะเอา
อันนี้วางขัน
อาวุโสโอเคนะคะโซนสองนะคะอาวุโสขนาดไหนเอ้ยก็งามเหมือนเดิมนะคะเรียนเชิญนะคะ
พระสมภารครับพระสมภารเชิญครับ
ค่ะ
น้องน้องเอาขันวางนี่
เดี๋ยวน้องๆทีมงานน้องเสริมเริ่มค่ะนะคะ
ไหว้พระก่อน
ค่ะรดน้ำพระนะคะ
ไหว้พระส่งพระ
ค่ะ
ไม่
อ่านะคะแล้วนะคะ
ส่งพระตรงนั้นแหละถูกแล้ว พระอยู่นั่นแหละถูกแล้ว
นะคะลำดับคือเราจะรดน้ำนะคะพระพุทธรูปของเรานะคะโผล่ออกมา
ยกมาเลย
สนุกสนานค่ะวันนี้ร่มเย็นเป็นสุขสำนักงานยิ่งใหญ่อลังการเนาะเหมือนทางหัวหน้ากลุ่มท่านได้นำเสนอนะคะโซนสองนะคะสมอ้อยสมฐานะนะคะสมศักดิ์ศรีเนาะพี่น้องนะคะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่ของเรานะคะน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะนะคะนี่
มาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าพเจ้า ว่าชื่อเจ้าของเลยค่ะ นางจิรวรรณพงษ์พิชิตกุล ขอบคุณพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าเหวเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง พ่อขุนด่าน แม่ขุนด่าน พ่อพนมรุ้ง แม่พนมรุ้ง พ่อเมือง แม่เมือง พ่อหลักเมือง แม่หลักเมือง เจ้าทาง ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ขอขอบคุณบริวารและลูกน้องทุกๆคน ขอขอบคุณบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ที่ให้ข้าพเจ้า กิจการดี การงานดี การเงินดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี วันนี้วันดี เวลาดี ฤกษ์ดี ขอมาขออวยพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความสำเร็จ ทุกย่างก้าว ในชีวิต ขอให้ราบรื่น ครอบครัว ขอให้ปลอดภัย ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้เจริญทรัพย์ เจริญรุ่งเรือง นับจากวินาทีนี้ไปด้วยเถิด ค่ะ ค่ะ ก็
ด้วยกันแล้วกันครับ เรามาร่วมสนุกกันต่อเลยก็แล้วกันครับผม ช่วงนี้ขออนุญาตครับรำวงรอบพิเศษเส้นศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเรากันครับ พี่น้องพี่น้องเอ้ยไอ้ว่าคนที่สามเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าหวังเสียงเสียงเย็นฟังผู้จะจบทั้งสี่เศร้าในจังได้หลับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้อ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  หอมหอมผักกระแยงยามฟ้าแดงแดงลงมาแอบแอบเกียดนาร้องยามฟ้าหอมหวนหวนเกียดโหเกียดขาวดำหมอลำพากะมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยางกาแก่ถูกฝนแรงเขียวตระการควายที่เสียจากงานยงยาออกตามทนาตุ่มแจงของคุณครูตุ่มเช้าตัวนี้บอกมาเร่งพูดไทยนา นำมาเฝ้า กับฝน อีสานบ้านของเราอาชีพเราแต่ละคนเอามาสู่ฟ้าฝันเฮ็ดนาอ้อยบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาอ้อยบ่ได้เศร้า มวน ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้หมอลำเนา ภาคเนภาคดาวภาคกะนอนและภาคเอ นาชาติแห่งบางนาฝนตกมาในท้องถิ่นฝนแรงแดงแผ่นดินให้พี่น้องเห็นเห็นไหน มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าไหลใจมามาดูสบายใจมาสาวไหลเข้าเรียนต้นเสียงแดงต่อเสียงสูงตรงลุกตรงลงแต่ตุ้มตุ้มเสียงแคนต่อเสียงซอโอ้ยละน้อง มาเด้อมาซอยกันต่อ อีสานนอ บ้านของ เรา เดี๋ยวรวมตัวกันในช่วงนี้ครับ